สวัสดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนน้ำมือนี่ก็พบกับสอง Hamnoy Banna คือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ทีมงานเพิ่นมาเล่นน้ำเนาะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดคลิปหยังคลิปหยังเนาะนี่เนาะทางหลัง มีไอ้เขียวไอ้อาลีแล้วก็ ทีมงานหลายคนเนาะไอ้โย่แน่ เพิ่นมาเล่นเนาะ ตอนนี้วันดาเพิ่นก็ สิขี่บุญรอดนำบุญลานี่ ระวังเด้อ โอ้โหโห นั่น เออ ทางนั้นก็ทำการ นี่ผักเราก็เกิดแล้วนะพี่น้อง ผักชี เกิดแล้วผักเรานี่ ขี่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  ขี่บนรอดไป เพิ่นน่ะนี่มันกระทุน โอ้ มันรอดกินเพื่องพี่น้องมาดะ มาดะ ฮะ โอ้ อืม อืม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางในเนาะว่าพวกเพิ่นเฮ็ดหยังกัน สงสัยตำบักม่วงเนาะไปไปกินตำบักม่วงไป ลูกเพื่อนเราคือมาหกแท้ ตาก็ตำบักม่วง
มันไปใส่บ่ปอกคอ
มันบ่ใส่
ก้อย สูงมากบอกเพิ่งแพ้
เลยตื่นปับซี่อีกเลย
น้ำแม่ แม่บ่ทันได้กินจ้ะ
เออ
โอ้มากินบัดนี้
น้ำลายแตกค่ะ
ตอนนี้วันดาเพิ่นก็สิไปยิงนกได้ป่ะนี่ไปไปหายิงนกไป เต้ ไปหายิงนก ใส่ละนกใส่ขี้หิน เห็นได้ไก่ปะไปยิงไก่ปะ ไปกินมันกระทันไป นี่ตากินมันกระทันหวานไป นี่มันกระทันหวานละลายนี่ มาเห่า เออมาเห่าแล้วเว้ย เมื่อเช้าสิมากินหมากกระทันหวานเนาะอยู่นี่หลายๆในกกมันพี่น้อง หมากกระทันหวานเอง เก็บเลยเก็บเลย อืม อืม นี่เนาะมามัน ใช่ปะ
อืมแล้วนี่
เครียดใช่บ่ ใช่ได้เขาจะไปเต้นอยู่เทส
เปิดคลิปมาข่อยหน่อย
ไป ไปเขีย มาเกี่ยวเขีย
โอ้ยสิได้เป็นตะกินอยู่บ่
โอ้ยมันสิได้อยู่บ่นะ
มันสิได้กินอยู่บ่อะไรบัดนี้ พยายามอีกก็บ่ได้ดอก
เขาใส่ซ้ายแนวใดวะ ใส่บ่เป็นคักถึงว่า
ไปไวๆนะขอฮอนขอประกาศไปคนเดียว <coughs> โอ้ยย่านเบะ
จังซี่ต้องถามพ่อเฒ่า YouTube บาสิซิดเบ็ดก็คักพี่น้องเอ้ย
ทำอะไร
ใส่บ่เป็น
เราจะมีโทรศัพท์สองอามไอ้ ไวๆนะขอฮอนฮันดิ ไอ้ลีลงมาแล้ว
ถาม YouTube ก่อนว่า
ทำยูทูบ
วิธีใส่สายกระรอกเบ็ด
สวัสดี
สวัสดีพี่น้อง
วิธีใส่สายกระรอกเบ็ด
ใส่ซ้ายบ่เป็น
ใส่ซ้ายบ่เป็นพี่น้อง
ใส่จังไดเนาะ
มีป่าใช่ไหม
นี่เนาะได้หาผู้ผู้เบิ่งที่ดุมบวก
มี
อืม
จังได๋เนาะพยายามที่จะนี่ โอ้ สิทำถิ่มแล้วนี่ใส่ซ้ายบ่ทันได้
เคี้ยวไปยัง
เออ
เฮ็ดจัง
โอ้ทางไหนก็มาแต่หาปลาโอ้มันนาลี โอ้แต่ปลานิลพุ่นน่ะ
ไอ้ปลานิ่นเนาะน้องเจ้าปลานิ่นตัวใหญ่อยู่ดิ
โอ
มาล่ะจนว่าอู้ปลาใต้ปลาใต้
้
อืม
เดี๋ยวทางนี้ก็ทำการตั้งไฟเนาะ
ทางทางบ่ออยู่ก็ได้ปลาสองโต อ่าปลานิ่นกับปลาสองโตเนาะเป็นสี่โตข่อยลงทุนแค่สามพันกีบ นี่
โอ้บอกอลีชื่อ
เขา
ใช้ตูดเนาะทางน่ะใช้ตูด
ชื่อเขาหาพันมา
ข่อยตู้อันนั้นนี่ข่อยลงทุนอันนั้นนี่เขาเอิ้นการตลาด
เขาเรียกเขาอยู่หลังนี้
คอนเทนต์มันวะนี่
แม่น
คอนเทนต์
เอิ้นการตลาดเนาะนี่
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เออเบ็ดเขามาแล้วว่าเบ็ดเขาอะไรอันหนึ่ง
แล้ว เดี๋ยวแรงเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแรงเด้อ
มันจะฮักที่เบ็ดเขา
เอาเอาเนาะทุกคนเนาะ
เบิ่งข่อยข่อยสิไปเบิ่งป้าป้า
มีแต่ไปเบิ่งคลิป
พอเขายืมเบ็ดเขามา
วาโยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ของสามบ่าวเพิ่นเนาะเพิ่นถ่ายคลิป
เบิ่งไปแน่ข่อยสิ
เราก็สิจบคลิปตรงนี้นะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ทางนี้ก็ทำการเอือปลานะครับ
โอ้ใหญ่แต่ว่า
นี่ปลานิลไปตึกมาได้แล้วนี่สองโต
แหมนมาซื้อเอา
ทางนี้ก็ปลาคอเนาะ
โลห้าสิบ
เขาไปหามาบางยานี่
โอ้ยูมันแบบโหยัง
อันนี้นี่ป้าเขาหาเอาเนาะ
เออ หากับบโยเนาะบางยานี่เนาะ ถ้าพยาเบิ่งวิธีหาก็อย่าลืมเนาะครับไปเบิ่งในช่องเพิ่นเนาะ
อืม
วิธีหาปลาคอ
โตตัวใดตัวใหญ่
นี่บ่สองตัวที่แปดสิบ
อ้าวใช่ป่ะหา
นี่
ใช่ว่าไปหา
เอ้าใส่บ่ฮะ
อ่ะใช่ว่าไปหา
กะหา ขี่รถเลาะหาอยู่แคมทางอันนี้
หาอยู่ตลาด
โอ้ก็ว่า
เห็นเขาขายเลยก็จอดซื้อ
ก็ว่าไปหาอยู่นะ
บ่
กับบริกินป้าพี่น้องเอ้ย ป้า
ทางนี้ก็ทำการตำมักถั่วนะครับปิ้งปลาตำมักถั่ว
สูตรเซฟจอนนะฮะท่านผู้ชม
เออเป็นแต่แสบอยู่ มะม่วงก็ใส่บ่
บ่
เนาะทางนี้ก็นึ่งเข่าเลยเนาะ พอดีมืดตึ๊บมือนี่ ถ่ายกินข้าวแรงนำกันพี่น้อง
นี่เนาะตำบักถั่วก็เป็น ศาสนาเลยเด้อ
ทางลุมเพิ่นกะ ปิ้งปลาเนาะผมโอ้คำเลยเด้นี่
ง่ายขาดใส่ปลาคอใส่กี่ต้ม
ใส่เนาะพี่น้องเนาะ
กี่ต้มโอแบบ
ไอ้เขียว
มือก็บ่ได้ล้าง
แล้วกะเพรา
ไอ้เขียวโอเค
ฮะ
เดี๋ยว
โอ้ยไว้ในเถิด ใช่บักหมอตัวนี้เนาะ
กินกับมะม่วงหาเด้อ
ม่วงก็มีเนาะ บ่กินดอกเขาว่าม่วงข่อยสิเอามาตำ
จะมาตาม
โอ้
บ่ตามกินน้ำกันบ่ว่ามึงง่วง
โอ้ยอย่าพาอย่าพาอย่าพาพาซิมก่อน
โอ้ยดมเอาก็ได้ ก็อิ่มละ
โอ้ เบิ่งอ่ะ พอแล้ว พอแล้ว
บ่ฟ้าเอาใจเย็นๆบ่ฟ้า
ให้ข่อยซิมก่อน บ่แซ่บหรือบ่แซ่บ
โอ้นี่ตามันก็ยังมาเข้ากล้องนำ
บ่ฟ้าโอ้
นะ
อืม
ไป
อืม อืม
โอ้ย
ไฟให้อดเขามาตั้งแต่เช้ามันยังบ่ทันกินพวกเขาเนี่ย อืมเนาะอ่ากินเอา
อืมแซ่บเด้ แซ่บเด้อืมเอาตำรสตำรส
ตามกิน
อืมจังอันนั้นให้ปลามันสุกกินพร้อมกัน
ฮะ
อืมจังกินพร้อมกันกับปลา
ยังบ่ทันอิ่มบ่
ยังไม่ทันกินจังเลยเนี่ย
เจ้า ซีมซื่อๆเอาซีมก็ซีมจ้ะ
อืม เพราะว่ามื้อนี้มื้อแม่นมันสินเขาเขาอยู่วัดมันบ่มี ไม่ออก
มี
แน่นอน
บ่ออกเขาบ่ได้นี่มาเด้
ตัวหนึ่งติ
มีดมีด โอ้ย มันสุกแล้วนะ
ตอนนี้ปลาเฮาก็สิสุกแล้วเนาะ
วันด่าใส่ของงัว
อืม
ใส่ของใส่ของหัวนะ
<laughs>
หอยใส่งอกัน
ใส่ของบุญหลอด
เอองัวไปใส่ละ
เด้
ข้างหลัง
อ้วนนะเด้ง
อืม
ทำหน่อย พาไปเลาะเรื่อยๆวะ ถ่ายคลิปเลี้ยงงัว
มอแล้วมอแล้ว
เมกับลูกมันเนาะ
ต้มสัวมันฟ้า
ต้มสม
หนึ่งดองดำ
สุกแต่ได้ตัวนี้มันหน่อยดิ
ไอ้เข้าออก
อืม
สีมันบาง
ลุกแล้ว บ๊ายบายเน่
อาจารย์ไม่ใช่
โอ้เกลือนี่ห่อนเว้ย
หอนแล้วเว้ย วันได้เงียบออกได้วันได้
มีโป่งถือเป้บรรดาเก็บนะ ป้าเขียว เอ้ามันก็มีเขียวคือกันเนาะ
อืม
นี่ได้เด้อปลาขอ
อู้ลูเขียวแหลมขนาด
ป้าผู้
เดียนกันเสละ
มันมีเขียวปลาขอปลาส
มันตัวใหญ่
ป้าเขียวบักแหลมแหลม
โลแห้งเขียวใหญ่
เออปลาโดหันหูว่ามันมีแต่ว่าปลาโคนี่บ่
ปลาโลแห้งใหญ่
เขียวเขียวป่าเห็นว่าเขียวป่า
หัวแตะหูว่าปลาโคใหญ่มันมีเขียวจังซี่
เจียว
แบบเบี้ยวก็เขียวแม่ออกแบบปลาขอ
แขวมันสิสีจังได๋ซะ
ฮะ
โอ้บีแตกตัวนี้
ป้าพี่ โอ้ย
เจ็บ
นี่ มันก็คักโดดแล้วนี่
อ๋อพี่น้อง
มามาใส่เลยใส่เลย
นี่เนาะ มีตำมักทั่วพร้อมอีกเนาะทุกคน อ๋อไม่ยังดีเนาะทาง
เห็นลิงเดี๋ยวมันตื่นอย่างนี้นะ
มีตำมักทั่วอีกเนาะ
กินของกินของปอปอ
คิงคอง
อ่านี่เบาหน่อยกันหนึ่งเขาซุกแหละ
ตื่นแล้วอยากหายเดี๋ยวเป็นเสียงสั่น
เบาอาลีก็ซื้อเขามานำ
เอาเอานี้อันนี้สีขาวมาสมโถ
อ่าซื้อเขามาส้มทบ
แม่น ลงทุนนำกันเด้
อ่าเนาะ
อืม
อ่าใส่เลยใส่เลย
เอาเลยไอ้ฮัมหน่อยซิมดูปลาคอสูตรเจ้าใส่แป๊บสี่หา
วันน่าจะกินบ่มีถูก เด้อก่อนก่อน
เนาะสิชิมก่อนนะพี่น้อง
โอ
ให้กูกินน้ำแน่
้มาเบิ่งเนื้อมาเบิ่งเนื้อมาเจ้าหันห้ากระปูบ่ได้หักมือเม้นมีแต่ปลาคอ
จกเด้
นี่เนาะทุกคนเบิ่ง เออนี่สี่
อู้เจ็บหลาย
โอ้
โอ้พี่น้อง
วันด่าวันด่า
นี่เนาะ
โดย
ถอดออกที่ใหม่เมื่อยมันฮะ
นี่นี่ไม่เอาให้นี่
อืม มันก็เป็นมึงซบขาเขา
โอ้ใส่กับตำหมกทั่วกว่า
เขามันกับประตู
นี่เนาะ
มือจะเปื้อน
จับเอามือจับบ่ได้มันหอน
ยามีกลางมีกลาง มีกลาง เอายังบ่เสือ
อืม
มันมีกลางไม่สิเอาให้ไม่เอา
หักอีหลี
เขามีน้ำใหม่สูงครับเนี่ย
เนาะ
อย่าพามันมีกลาง
อืม คือได้กินปลาคอใหญ่แต่เนาะ
มันฮ้อน
จ้อนจะกินหอบซองไงนี่
นี่ใช่
บ่จอนเนี่ยกินไปนี่
นั่งปลานิ่นอีกเนาะ
ฮ้อน
เจ้าหน่อยปลานิ่นปลาจอนซุกเนาะทุกคน ตอนนี้
มาเลยพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อน
ตัวนี้ปลาคอเฮาซุกก่อน อ่า
กินเลยจอนกันเลย
มากินดิจอน
ฮ้อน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 
มันซุกแล้วตัวหนึง
เอา
อืมมาพอจะจับไหมเจ้าซิม
ทุกละ
อ่า
มันนึงมันหอดเลย
เอาใส่
ปลาปลาจอนก็ซุกแล้ว
อันนี้ก็สุกแล้วเนาะอ๋อ
โอ้มีแต่ปลา
โอ้คือจะกินปลาหลายแถมมื้อนี้
โอ้เสร็จเลย
จะได้ปลา
สู่ของข่อยลงทุน อืม เด้อ
เพิ่นก็ลงทุนซื้อเขามาสมทบเนาะ
จับ
หนาตกของใจหากับปู่มือ
โอ้แต่แสบเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นยังไง โอ้บ่เอายีคุยหลายขนาด
ฮะ
บ่เคยกินปลาคอจะเถื่อเนาะสิลองกินเบิ่ง
เบิ้งปลาจอนที่เบิ้งปลาคอ
เป็ดนี่ใช่
ตัวหน่อยพุ่น
ในบ่วง
ตัวใหญ่มันบ่มีรสชาติ
มีรสชาติบ่
เออกินโดนนะ
แม่มันเผ็ด
ครั้งแรก
เดี๋ยวฉันไม่เอาหนัง
ครั้งแรกในชีวิตเนาะกินปลาคอน้องเอ้ย
เป็นไง มันก็คล้ายๆกันเบิ้งแหละ
ทานดีกว่า
เบาหน่อยครับคุมในหัว
โอ้แสบแสบน้องเลย อืม
ข้าวว่าเขียว
Very good.
น่า มาละ แต่บอสจะโดน
แซ่บแซ่บแซ่บ
คุณเอามือนาไปฮะมือนาไปฮะอยู่แถวเพื่อนข่อยก็ได้เด้อคุณนาปลาคอนี่คือกัน
เป็นน้ำตัวใหญ่นะ
เอียงก็มี ตะกี้ได้บัวข่อยเอาปลาหมึกอยู่ไหนแถวนั้น
โอ้ไม่ว่าปลาหมึกคุณแถวเพื่อนเจ้าปลา
กับกุ้งไง
โอ้ ไปแต่อยากไปหาอยู่ขนาดน่ะ
มีมืดเลย
ไม่จ้างเอาปลาคอ
จ้างจ้าง
เอาตอนนี้ก็ทีมงานก็เตรียมตัวสิกลับเลยเนาะบัดนี้มืดตื้อๆเลยบัดนี้เนี่ยบ่เห็นหุงเนาะ
แล้ว
กลับเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้นี่
พอกันใหม่เด้อคลิปหน้าบัดนี้บ๊ายบาย
เฮ้ยหยัง
อื่นอุ่นใหม่เนาะ
ว่าลูกดีว่า
ไว้
อีหยังคนนะ
เอานี่เอาที่ใส่แอวมานี่
ใส่อะไรใส่แอล
เบิ้ง
ก็น่ะใส่แอลเลยบัดนี้เออบุรอดใส่ก็ขึ้นให้มันได้อยู่แล้วจะนอนจังใส่ใช่ไหม
ใส่บ่ได้บ่เว้ย
ก็เว้นมาให้จับใส่ต้นนี้ได้
มันดีดี
ใส่มันจะถ่ายคลิปอย่างนี้
ใส่ขึ้นนี่ได้อยู่
แล้วก็มัดเชือกให้
อ่ะอ่ะเอาไว้เนี่ยนี่นี่
เดี๋ยวมันขับคอนหมดจ้ะ
เออเห็ดงานๆเนาะ
มันชุดงานเท่านี้เลย
โอ้ยบ่ได้ว่าทำไงเออได้อยู่
ได้คลิปหนึ่งเลย
เอาให้หน่อยอ่ะ
นะต้องข่อยโอเคโอเคขอบใจคือกัน
เอาออกในข้อนี่
มือนะ